สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ตะโก้ก็พาพี่พาน้องมา จักสิกินหมูหรือกินดูกแหละ ก็ เป็นไม้ยูเนาะกดโอนไปหาแรงสูง
เชือกเอาอยู่อยู่นะ
เบิ่งกันเลยพี่น้อง หางานกันยากเติบเด้อ นั่นละ
ยากหรอก
ก็เลย ต้องเอาออก ให้เขาอะนะก็เลย จักสิกินหมูหรือกินดูกละ มาลุ้นกันพี่น้อง แล้วก็จะผูกเชือก
เอาไว้
ขึ้นไป ผูกเชือกแล้วก็สอยขึ้นสูง เดี๋ยวดึงไปทั้งบนล่ะ เดี๋ยวมีเทคนิค วิธีผูก
นะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่า ลำบากตรงนี้นะ
เกี่ยวข้อไก่พี่น้อง นี่ แล้วก็ฮัดไว้เดี๋ยวเอาไม้ดันขึ้นไป ปีนไม่ได้ดอกมันมืนปีนยากต้นยู
แพงแท้
มันมืนมันมืน นี่เกี่ยวข้อไก่ไว้ มาทีมงานมาสอยขึ้น สอยสูง เนี่ยดันไป เอาละ อย่าบิดอย่าบิด
เจ้าก็อยู่ซื่อๆเออ
ดันขึ้นไป อย่าบิดเดี๋ยวมันเกี่ยวแล้วมันถกบ่ออก เอาละ ไปดันไป ดันปึ้ง เนี่ยมันติดงานเนี่ยทางบัดเดียวก็หักแล้วกิ่ง พลอยๆดอกกิ่งมันนั่นดันไป ดันไป ดัน จากต้น เดี๋ยวอาจจะตก นะ
แล้วเอากิ่งนี้ออกได้
ไหน
ตัวเชือกจะหล่น
ไม่เป็นไรถอยใหม่ก็ได้มึงส่งกิ่งนั้นลงมาอีกก็ได้ถ้ามึงอยากดันสุดๆให้มึงสูงอ่ะ
ลงมาพร้อมกัน
ก็ลงมาใหม่ลงพร้อมก็ได้
จับรถด้วยนะ
ไหวไหม เอามา เอามาเลย ไม้รุด เชี่ย เฮ้ยพึ่งไม่ได้เลย นั่นแหละดึงมามันฉีกมา เชี่ยนั่นแหละพอดันไปนี่ สูงขนาดไหน น่านข้ามแล้ว แล้ว
งานนี้ทำเลยพ่อ อยู่แล้ว
นี่พี่น้องพ่อเฮาจองใส่ต้นมันได้แล้วเนาะ กะว่าสูงพอแล้วก็เทคนิคที่ว่าจะเอามันมานะ แบบว่าดึงบ่หนักแห้งเนาะก็คือการขันชะเนาะ ขันชะเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นขันชะเนาะชะเนาะอะไรหยังสินะ อันนี้ไม้คัดมันไว้เดี๋ยวมันจะแก้บ่ออก มันแน่น มาทีมงานเอามาคล้องนี่ นี่เอามาห้อยนี่ อันละ แล้วเฮาก็หาไม้ที่ว่าอาศัยมันได้นะ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง จัดแบบเต็มๆเลยแหละเพราะว่า บ่ซั้นเดี๋ยวมันโอนไปหาไฟสายไฟพระเจ้า มาซอยกัน มาพี่น้องมาซอยกันดึงเนี่ยเด้อ พี่ มาซอยตะโกะกับทีมงานดึง เบิ่งเด้อ เนี่ย เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เทคนิค ที่ว่าที่บออันนี้บ่ให้มันหนักแห้งก็คือการขันชะเนาะ แล้วก็ ดึง หาหลักหาหยังจอง แล้วก็ดึงกันเต็มแห้งเลย อัดกันเต็มๆเลยให้เสือกตึงเปี้ยเลย มาซอยกันเอฟซี
ดึง ลื่นดีไหม
เอา
ทาง
ไป
ครับผมครับผมครับผม
มา
ครับผมไม่มาแล้ว
เอาละ
เอาโอ้ยโน้มมาขึ้นต้นละเจ้าเจ้า
ไป มัด มัดหมดเลยมัดไปรวบเลย
ทุนเด้ ทุนแล้ว
เอาละ เนี่ยต้องดึงให้ตึงเลยพี่น้อง แต่เวลาเข้าโหนมันจะได้มาง่าย
เอาไป
ทีมงาน มาดีๆ
เออ อยากถูกนี่ กดแรก กดคือไว้ กดแรก
เอานะเดี๋ยว มาเว้ยสบายไม่กลัวอย่างงี้ โหน เนี่ยพี่น้องพอเวลานั้นก็ เทศเชือกเนาะ ก่อน สีเข่าโค่น เทศเชือกเนี่ยเราโหนเบิงเนี่ย พี่น้องเบิง เนี่ยมันมาบ่เนี่ยโหนเบิงจังซี่ เนี่ย มาอยู่พี่น้องเนี่ยนะ งวยงวยอยู่ เนี่ยเฮาบ่ต้องดึงมันหนักแห้งขันชะนอกดีสุด เนี่ยเฮาก็ได้เช็คเชือกนำว่ามัน 100% พี่น้องเบิ่งเห็นบ่เนี่ยพอโหนเบาๆเองเด้โหนบ่แห้งเด้นี่ มันมาล่ะ ทีนี้ก็ปั๊มได้ ละไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนมันลง กันพี่น้อง
จะเผาเป็นถ่านได้ดีเหมือนกัน
นี่มาเบิ่งวิธีบากหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งก็คร่าวๆประมาณนะ เดี๋ยวเฮ็ดฮอยให้เบิ่ง ประมาณครึ่งต้นเนาะ นี่ตะโกก็สิบากหน้าไปพุ้นละ ไปหาเชือกพุ้นละนะ เนี่ย ก็จะมีฮอย ตะโกสิเฮ็ดฮอยไว้ เห็นบ่เนาะ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ฮอยตะโกมาร์กไว้เนาะ นี่พอลั่นเปิดเข้าไป ครึ่งต้น แล้วก็เนี่ย ปาด ปาดแม่นๆเด้อบาก เวลาบาก บากแม่นๆ มือใหม่ก็ควรเรียนรู้ไว้เอาเนาะ เพื่อที่ได้เป็นอาชีพในอนาคตข้างหน้าเนาะ นี่ เปิดไปครึ่งต้น แล้วก็บากหน้า บากหน้าไปหาเชือกพุ้นละ จองไว้พุ้น บาดนี้ดัดหลัง มาเบิ่งดัดหลัง
พยายามนะ เข้มกับมัน
บาดนี้ดัดหลังเด้อพี่น้อง ดัดหลัง เวลาดัดลง อย่าให้ต่ำ อย่าให้ต่ำว่าฮอยนี่เด้อพี่น้อง ฮอยที่ว่าบากหน้านี่ อย่าให้ต่ำว่าเด็ดขาด ให้สูงกว่าไว้ สูงแบบนี้เลยพี่น้อง สูงแฮงๆโลดก็ได้ บ่เป็นหยัง
เอาไปพิงหลัง
เพราะว่าหยัง มันซอยเฮาได้ เวลาไม้ย้อนกลับ หรือว่าหยังมันจะไปพักกับบาโซ่เลื่อย นี่ นี่มันจะประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ให้บากลงมาสูงๆ บากเสมอๆแหละ เลื่อย ค่อยๆเลื่อยลงมาก็ได้ บ่ต้องฟ้าวจ้ำฟ้าวหยังดอก เลื่อยไปเรื่อยๆ เนี่ยให้สูงกว่า เนี่ยมันก็สิลง ลงมานั่น เนี่ยมันลงมา มันสิสูงกว่า สูงกว่าดี เพราะหยัง เนื้อไม้ที่มันยังบ่ขาดอะ มันสิประคองเลี้ยงโตมันไปเรื่อยๆ มันสามารถเลี้ยงเนื้อได้ แต่คันต่ำฟานี่บ่ได้เลย
เร็วจี๋เลยครับ
ผิดพลาดทันทีเลย นี่คันต่ำฟานี่บ่ถืก เพราะว่าเนื้อไม้ขาดปุ๊บนี่ทิศทางมันจะไปทั่วทีปทั่วแดนเลย คันสูงกว่านี่จั่งใดมันก็ประคองเนื้อไว้ เนื้อไม้ไว้ บ่สามารถเอนไปทางใด เชือกจองไว้มันก็จะไปทางเชือก
คนล้มไม้ไม่เป็นนะ
เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่มันเยื่ออยู่ ไม่เสียบใน
ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสองต้นเนาะ เนี่ยมันก็อยู่กับ <laughs> งานหนึ่งเสียงแหละลงได้สวยงามอยู่พี่น้อง นี่ก็อันนี้ก็ตะโกะก็ สิเอาไปหาคาปลาแดกจักหน่อยอยู่ อะละ เพราะว่าไม้เขาให้เนาะมันปั๊มยากเขาก็ให้ฟรี อะละก็เลย คลิปนี้ก็สิประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็พ่อได้ค่าปลาแดกย้ำแรง สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะฝากกดติดตามกด ไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตะโกเอ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ